เดี๋ยวทางด้านบัตรน้อยไปเอาตรงเสียวัดเอง ขอบคุณครับครบแล้วนะ จำนวนเงิน 5,500 บาทครับ ไปโชคดีไปแก รู้มาตอนบ่าย 3นี่เอง โทรศัพท์เรียกมาตอนบ่าย 3คู่ต่อไปครับเรามาชมกัน ในคู่ที่8ครับ ขึ้นมาก่อนครับทางด้านเจ้าลูกกอกเพชรนงบันดอน ลูกกอกเพชรนงบันดอน วันนี้จะต้อนเจ้าริมน่านกอประเสริฐยิมครับ เขาเป็นใครมาจากไหนเจ้าริมน่านดูหน้าครับ นี่ ริมน่าน กอประเสริฐยิม มันใช้ค่ายสิทธิ์หงทองดีเว้ย คุณนี้เรียนเชิญ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคู่นี้เรียนเชิญคุณละเอียดนะครับคุณละเอียด เพียบน้ำอ่างนะครับมอบผมอะไรมาคู่นี้ครับ เรียนเชิญนะครับคุณละเอียดนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณไปอย่างคุณละเอียดนะครับขอบคุณอย่างคุณละเอียด ไปอย่างสูงทีเดียว ไม่ว่ากันลูกเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมีโอกาสชกกันใหม่ ถ้าคิดว่าพลาดเดี๋ยวมีโอกาสชกกันใหม่ เดี๋ยวของพ่อเมย์จะมีหลายรายการ ถ้าคิดว่าพลาดเดี๋ยวชกกันใหม่ เดี๋ยวรางวัลลงไอ้เอ้ย สตังค์ สตังค์ก่อน ถ้าคิดกันพลาดเดี๋ยวมาต่อยวันที่4ก็ได้
คุณพ่อว่าขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวถ้าคิดว่าพลาดไปต่อยวันที่4นายกเอก็ได้
ไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องตอบแทนอะไรหรอก แค่รับไปเป็นลูกเขยก็โอเคแล้ว
ก็พ่อ เอาดิฉันมาจากรอบที่เราไปก่อนนะเจ๊
เราเดินทางมาถึงมวยคู่ที่8ครับ ลูกกองเพชรนงบันดอนครับ ลูกกอกเพชรนงบ้านดอน จากบ้านไร่ครับบ้านไร่ศรีสำโรง ส่วนน้ำเงินนี่ ริมน่าน กอประเสริฐยิมครับ ผมเปลี่ยนชื่อมันใหม่แล้ว เปลี่ยนชื่อตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปใช้ชื่อริมน่าน เพราะบ้านมันอยู่ริมแม่น้ำน่าน
เรามาถึงมวยคู่ที่ 8 แล้วครับท่านผู้ชมครับ ลูกกรอกเพชรหนงบัดดอนกับเพชรริมน่านกอประเสริฐยิม ว่า คืนนี้ก็สนุกสนานครับประเภท เรื่องของ อาวุธมวยของแต่ละคู่ครับ ยังอีก4คู่รวมคู่นี้8 9 10 11เอา แดงทีมงานของหนงบัดดอนเขาศรีสำโรงสุโขทัย น้ำเงินเพชรริมน่านกอประเสริฐยิมอุตรดิตถ์ เจ้า ชัยอนันต์ก็รับอัดฉีดไปครึ่งหมื่นแล้วครับโอ้โหคู่ก่อน ดูคู่นี้ครับ ดูคู่นี้ จะจบยังไงครับผู้ชมครับจะเกิดอะไรขึ้น ลูกกอกเพชรแดงเพชรริมน่านน้ำเงิน ดูเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ซ้ายด้วยกันครับ ซ้ายธรรมชาติ แม่ด้านข้างลำตัวด้านซ้ายของ ทางด้านมุมแดงครับเจ้าลูกกอกเพชรครับ มีอักขระ มีเขียนมีสักอักขระ เรื่องของ จิตใจครับ บำรุงขวัญบำรุงจิตใจตัวเอง ดูว่าซ้ายไหนก่อนครับ ซ้ายแดงหรือซ้ายน้ำเงินมาทักทายก่อนนะครับ ซ้ายของเพชรริมน่านกองประเสริฐยิม รูปร่างไม่ใหญ่ครับ คู่นี้ประมาณ ไม่เกิน54 53กิโลกรัมนี่นะครับ53 54กิโลกรัม ประมาณ52โล นะครับดูไม่ใหญ่ครับกลางๆ อย่าไปที่มุม สู้กลางเวทีอย่าไปที่มุม โอ้ย ตายเฮ้ย ไม่ได้โดนอาวุธใครครับ ไปสูงขาหลังไม่ดีครับหลังไม่นิ่งครับเพชรหินด้าน โอ้โห โอ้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  ฮึบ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 ไป วงในแล้ววงในมาแล้วท่านผู้ชมสี่ยก โอ้โหเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ครับ ของบรรดากองเชียร์ของทั้งสองมุม เดี๋ยวนี้ ต่ออย่างนี้ผู้ชมชอบใจแล้วครับได้ใจผู้ชมแล้ว ตั้งแต่คู่แรกมาถึงคู่นี้กัน ยกที่หนึ่งครับคู่แปด แข้งขวาสูงหลุดครับโอ้โหลูกกอกเพชรกะเก่าแข้งเดียวอีกแล้ว การเตะก้านคอเตะปลายคางนะครับเตะสูงแบบนี้ ดูว่าประสิทธิภาพครับ ประสิทธิภาพของการออกอาวุธครับ ดูเดือดนะดูโอ้โหเอา หนีไม่พ้นครับ หลบไม่พ้นระยะอาวุธของ ลูกกอกเพชรครับเพชรอินด้าน หักทิ้งโอ้โห หักหมุนตีลังกาเลยครับลูกแข็งแรงโชว์ให้เห็นครับ ลูกกอกเพชร ดงบ้านดอน ดูเดือดคนละ1,000นะ เสียโอ้ย แทงยอดอกเลยครับ แทงยอดอกครับท่านผู้ชม แพ้สนามครับ โอ้ เม็ดเดียวเลยครับจึง เสียบหัวใจเลยนะครับ อีก3คู่ อีก3คู่ได้ลุ้นอีก3คู่แฟนมวย อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบไปกลับไปไหน น็อกภายใน3ยก